สำรองลดลง แต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ต้องบอกว่ามันเป็นสองเรื่อง มันเป็นเรื่อง valuation นะคะ แล้วมันก็เป็นเรื่องของ intervention
อืม
ไม่ได้ปฏิเสธว่าเราไม่ intervene นะ เพราะว่าในสถานการณ์ที่บาท
ก็ต้องทำ
อ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่อง คืออะไรที่มันเร็วไปไม่ว่าแข็งเร็วอ่อนเร็วก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีทั้งสิ้นนะฮะ
งั้นก็ไม่เรียกเป็น net float
มันก็เป็นปกติ เราก็มองว่าอันนี้เป็น normalize คือจากเดิมที่เราเข้ามาเยอะนะคะ บาทก็แข็งจนถึงจุดที่มันหมิ่นเหม่ว่ามันจะแข็งกว่า fundamental ของเรา
ไปยึดแหวน
อัตราผลตอบแทนในพันธบัตร ก็ลดลงมาต่ำมากจนเราไม่เคยเห็นอัตราผลตอบแทนต่ำขนาดนี้ บางช่วงเวลาเนี่ยอัตราผลตอบแทนพันธบัตร 5 ปีเนี่ยกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยโอ้โหมันบางนิดเดียว ก็ไม่ใช่เรื่องที่ น่ากังวล